โลชั่นนะที่ทาแล้วมันขาวทันทีเลยนะ โลชั่นที่ทาแล้วมันขาวทันทีเลยก็คือ มันจะเป็นแบบเนี้ย ซิต้าสีเขียว อันนี้มันเป็นสูตรใหม่นะ แต่จริงๆคือฉันใช้แต่สูตรเก่า สูตรใหม่ก็ได้ คือมันทาแล้วมันขาวเลย คือแบบบางคนอาจจะแบบ ทำไมกูต้องรอก็กูอยากขาวตอนนี้นะ คือคนส่วนใหญ่จะใจร้อนเนาะรอไม่เป็นอะไรเงี้ย ฉันอยากขาวนะ แต่เธอคนคนที่จะใช้ ขาใช้อะไรพวกเนี้ยแล้วมันขาวเลยอะ่ะ สีผิวเธอจะต้องเป็นคน ไม่ดำ จนเกินไปก่อนนะ เออ คือเป็นคนเหลืองๆผิวอมเหลืองผิวลมอะไรเงี้ย ทานี้ไปปุ๊บขาวเลย ขาวชิบหายแบบ มันเหมือนคล้ายๆบีบีแต่มันเป็นโลชั่นอะอ่ะเธออะไรมันจะเลิศ เธอไม่ต้องพอกตัวนะ เธอสามารถมีโลชั่นที่เธอทาปุ๊บ มันซึมเข้าผิวได้ ไม่ต้องมานั่ง เปื้อนเบาเปื้อนอะไรเหมือนบีบี แต่มันทำหน้าที่คล้ายๆบีบีเลยก็คือนอกจากจะกันแดดแล้วนะ มันยังทำให้ผิวเธอแบบสว่างแบบสว่างขึ้นแบบ สว่างขึ้นเยอะมากนะ คือฉันเป็นคนแบบว่าสำอางเนาะ ฉันเป็นคนรักสวยรักงาม ฉันก็จะหาอีตัวไหนที่มันทำให้ฉันแบบดูดีที่สุดใช่ไหม แล้วมันแล้วสุดท้ายมันก็เจอเห็นไหมใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆนะกว่าจะเจอก็เนี่ยสุดท้ายมันก็ยังไงมันก็เจอ มันไม่มีหรอกโลชั่นที่ดี มันมีแต่โลชั่นที่ฉันชอบ ทุกโลชั่นน่ะมันดีหมด แต่โลชั่นที่เหมาะกับฉันคือฉันต้องการความขาวแบบ ขาวโคตรพ่อโคตรแม่มขาวอะไรขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ค่ะ ขาวจนแบบ เห็นนะ ขาวจนเขาแบบเขาถามมึงทำไมมึงทำมึงเล่นยาเหรอมึงขาวขนาดนี้เล่นยาเหี้ยอะไรล่ะ นี่ค่ะ นี่ยังไม่พอนะ อีตัวนี้ไม่พอนะ อันนี้มันขาวนะ คืออันดับหนึ่งเธอจะต้องเป็นคนที่ไม่ไม่ดำดำแบบ ถ้า ถ้าเวลาเธอจะเอาอะไรที่เป็นสีสีขาวลงไปในผิวอ่ะ เธอต้องจำไว้เลยว่า มันจะเป็นการผสมกับสีสีผิวของเธอนะ อารมณ์เหมือนกับเธอระบายสีอ่ะ เธอเอาสีอะไรสีอะไรมาผสมกัน มันก็จะได้เป็นผลลัพธ์แบบใหม่นะ อ่ะอย่างเช่น ผิวขาว ผสมกับเนื้อครีมสีขาว ขาวชิบหายด้วยนะ อีครีมเนี่ย อ่ะหมดอีก <laughs> หมดอีกก็นึง อ่ะครีมมันขาว บวกกับผิวขาว มันก็จะขาวชิบหายเลยนะ แล้วมันแบบ เออ อ่ะ อันนี้ทาเสร็จแล้วปุ๊บ ยังไม่พอ ฉันยังขาว ฉันต้องการความขาว แต่ฉันไม่ต้องการบีบีจ้ะ ยังไม่พอค่ะ นี่ค่ะ วัสลีนนะคะ สีเหลืองเท่านั้นนะคะ มันมีของปลอมนะ ต้องไปหาซื้อกับร้าน official นะ เธอ เธอไม่รู้มันเหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดหรือเปล่าวะ ถ้าเราอยากได้อะไรที่มัน คือฉันเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันขาวชิบหาย ไม่ขาวธรรมดา ฉันจะไม่ขาวแบบธรรมชาติ ฉันจะต้องขาวแบบชิบหายเลยนะ ขาวจนแบบเอ้ยอีดอกมึงดูด มึงดูดยาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันขาวเกิน เข้าใจปะ มีคนทักว่าแบบมึงไปทำอะไรมึงเล่นยาเหรอ เล่นเหี้ยอะไรนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเพราะมันเวอร์เกินเนี่ยมันขาวเวอร์เกินนี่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  ทาปุ๊บอันนี้ขาวแล้วนะ เอาอันนี้โบะอีกรอบนึงขาวสว่างอีดอกกูนึกว่าสปอตไลท์สนามบอลเดินได้ มึงมันสว่างมากยิ่งโดนแดดยิ่งสว่างแล้วผิวฉันอ่ะเป็นคนที่กลางเธอเธอรู้ไหมว่า เวลาที่เธอออกแดดเธอจะต้องมีร่มห้ามห้ามไม่พกร่มเด็ดขาดโดนแดดหนึ่งวินาทีก็ไม่ได้นะเสื้อแขนยาวขายาวถุงมือถุงเท้าเวลาขับมอไซค์เวลาขับรถยนต์ ต้องใส่ ขับรถยนต์มือมันโดนแดดใช่ไหมเธอก็จะต้องใส่ถุงมือ ขับมอไซค์ โอ้ยมึงเวลากูขับรถอ่ะกูปิดอย่างกับพม่าเลยดอกคือกูกลัวดำไงเข้าใจปะแต่เวลาแบบ เวลาแบบว่า อยากขาวอยากจะโชว์ผิวเนาะนี่ค่ะท่อนตัวนี้ทางอันนี้ทาปุ๊บขาวแบบขาวเลยนะแต่ข้อข้อควรระวังคือผิวเธอจะต้องไม่เป็นคนดำอันนี้ใช้ได้สำหรับคนขาวอยู่แล้วขาวเหลืองอมเหลือง เพราะว่าเธอต้องดูเนื้อครีมด้วยเนี่ย เนื้อครีมมันเป็นอย่างเงี้ยเออ ถ้าเธอผิวดำเธอทาไปปุ๊บมันจะเป็นสีเทาเลยนะ ก็เลยอยากจะแบบ คนที่ อยากผิวขาวขึ้นให้ใช้สีที่มัน ออกเนื้อเนื้อหน่อยนะเอออันนี้มันเป็นสีขาวขาวบวกขาวอันนี้ขาวแล้ว อันนี้ขาวอีกโอ้โห ขาวสว่างสว่างจ้าเลยอีดอก อันนี้คือเวอร์มากเลยนะสองตัวเนี้ยต้องลองนะคะขาวขาวจนคนทักว่าเล่นยา